สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกศกมลพินคง
สวัสดีค่ะ และดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ศรีพรค่ะ
วันนี้นะคะเราทั้งสองคนจะพาทุกท่านไปรู้จักกับโรงเรียนกนกศิลป์พิทยาคมกันนะคะ
ค่ะ ซึ่งเราจะมีแขกรับเชิญนะคะ เป็นศิษย์เก่าจากโรงเรียนกนกศิลป์ค่ะ ขอเชิญต้อนรับน้องวีสค่ะ
ผมชื่อนายวัชรพล สมัครครับศิษย์เก่าโรงเรียนกนกศิลป์พิทยาคม
ค่ะ หลังจากนี้นะคะ พี่ก็จะขอให้น้องบีทนะคะ พาพวกพี่ทั้งสองคนไปเยี่ยมชมบรรยากาศภายในโรงเรียนกันสักหน่อย
ยินดีครับพี่
ค่ะ เราจะไปกันตอนนี้เลยนะคะ
โรงเรียนกนกศิลป์พิทยาคม ได้รับการแต่งตั้งเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนพระครูวิทยาคม เมื่อปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากนายมานิต กนกศิลป์ คหบดีจังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบเก้า บ้านมานิตเมืองใหม่ ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก สร้างคนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม คืออัตลักษณ์ประจำโรงเรียนกนกศิลป์พิทยาคมของเรา โดยเรามุ่งเน้นทางด้านการเรียนการสอนให้ได้ความรู้คู่กับการเป็นคนดี มีคุณธรรม อีกทั้งยังมีระบบดูแลก้าวไกล สร้างวินัยให้เยาวชน เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนเรา ซึ่งมีการสนับสนุนทางด้านกิจกรรมเพื่อให้บุตรหลานของท่านได้เติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง
เป็นยังไงบ้างคะหลังจบมามีโอกาสได้มาโรงเรียนอีกไหมคะ
อ๋อตอนนี้ยังเลยครับเพราะว่ามีการเรียนออนไลน์โรงเรียนก็เลยปิดครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างกับการเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนคะ
รู้สึกดีมากเลยครับภูมิใจที่โรงเรียนมีการเปลี่ยนแปลงทุกๆปี น้องๆที่เข้ามาใหม่จะได้อยากเข้ามาเรียนทุกวัน
ค่ะน้องบีคะคือพี่เดินทางมาโรงเรียนเนี่ยพี่สังเกตเห็นน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ใส่ชุดกาวสีชมพูเทา มันคือสีประจำโรงเรียนใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ ส่วนตัวอักษรย่อก็จะเป็นกจุดสจุดครับพี่โบ ส่วนด้านหน้าและด้านข้างของโดมนี่จะเป็นอาคารเรียนครับ และพอหมดคาบเรียน น้องๆก็จะเปลี่ยนคาบเรียนตามวิชาที่เรียน
อ๋อค่ะ
ปัจจุบันผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายสุเทพ จำเนียรกุล โรงเรียนกนกศิลป์พิทยาคม มีครูและบุคลากรจำนวน สี่สิบเอ็ด คน โรงเรียนแห่งนี้ได้ดูแลพัฒนาต่อยอดความสามารถนักเรียน ด้านดนตรีนาฏศิลป์ ชนิดที่เป็นอาชีพได้ มีรางวัลมากมายสำหรับดนตรี น่าชื่นชม แต่ที่น่าชื่นชมยิ่งนักคือ ทำให้เขาค้นพบความสามารถของตนเอง มีทางออกและมีรายได้ระหว่างเรียน ต้องยอมรับว่า โรงเรียนกนกศิลป์วิทยาคม เป็นต้นแบบโรงเรียนในฝัน
ค่ะน้องบีทแล้วเวลาหลังเลิกเรียนหรือว่าช่วงพักเที่ยงเนี่ยน้องบีทและเพื่อนๆจะไปนั่งเล่นกันที่ไหนบ้างคะ
อ๋อส่วนมากนะครับตอนเที่ยงจะเป็น นั่งเล่นตรงซุ้มหลังคาสีชมพูครับ
อ๋อค่ะ
และส่วนตอนเย็นนี่จะเป็นการซ้อมกีฬาอยู่ที่เดิม
อ๋อค่ะและอย่างนี้ก็จะต้องมีหนุ่มๆน้องนักเรียนเนี่ยมาถอดเสื้อใช่ไหมคะสาวๆของกรีดน่าดูอ่ะ
มีแน่นอนครับผม
ว้าวถ้าอย่างนั้นเราและพี่โบก็จะต้องแบบไปแอบดูบ้างเนาะ
เราต้องไปแล้วแหละค่ะพี่ตุ้ม ค่ะน้องบิ๊นมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังจะศึกษาต่อโรงเรียนที่นี่ไหมคะ
อ๋อโรงเรียนนี้นะครับเป็นโรงเรียนที่ดีใกล้บ้านแล้วก็มีระบบช่วยเหลือนักเรียนที่ดีครับผม
อืม ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณน้องบีทนะคะที่พาพวกพี่ทั้งสองคนมาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในโรงเรียนนะคะขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ